สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเมนูเด็ดครับผม คั่วกบครับผม คั่วปลาเป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เอาลง เอาเครื่องปรุงลงครับ
เอาอะไรน่ะ
ฮะ
เอาอะไร
กบ กบครับผมพี่
โอ้
เอาด้วยกันนะ
เอาตามสบายเลยครับ ขวัญไม่อยู่อีก
เอา เพิ่งออกไปได้สักพักนี่
โอ้ย
โอ้ย น้องจะเอาอะไรอ่ะ เอา มีจักตัวไป หรือจะเอาเป็นซอง
ฮะ
เอาเป็นซอง เอาสักตัวไหม
มีอยู่
เนาะ
เอาเป็นซอง
เนาะ จะเอาเป็นซอง คั่วกบ คั่วกบ
ไปส่งช่างน้อยใช่ไหมเนี่ย หรือไปส่งไปรับ
น่าจะไปรับมั้ง
ไปรับ
ครับผม เอามา
นี่เนาะ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้ว เป็นซอสหอย น้ำปลา
เข้าไป
ชูรส เกลือ ซอสนั่นซอสนี่ใส่ไปหมดแล้ว บ่ต้องอธิบายดอกเนาะครับเนาะ มันสูตรบ่ตายตัว แล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ โอ้ย บาดเดสินเลยบาด หอมเลยบาดนี้ เพราะเครื่องลงแล้ว โอ้ หอมหึ่ง เนาะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักครับผม
ไม่หลายอยู่ มันพุด มันพุด
ครับผม พ่อแม่พี่น้อง เอา น้ำคลุกคลิกขั่ว เออ
พากไป
ยี่หร่ากับกะเพราใส่กันครับพ่อแม่พี่น้อง บักคักเลยบัด จังบ่ คือเก่าล่ะครับ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บ เฮ็ดกินเอง ถามว่าบ่แซ่บ โอ้
บ่แซ่บไปนอนโรงพยาบาลเพิ่นว่า
หาหมอซั่นแหล้ว กินข้าวบ่แซ่บ มีแต่คนป่วยกินข้าวบ่แซ่บ โอ้ย แขนอีหลีว่ะ
เอ้ย มาเด้อครับเด้อ ใครสนใจก็มาเด้อ บักหลายเด้อพุ่น มาบ่ทันก็แล้วแต่
เอาถ้วยมา ตักข้าวมา มากินนำกัน
มาช้าอด หมดไม่มีที่ตินะ มีแต่
บักคัก บักคัก
มีแต่ยักษ์ได้อยู่นี่ สายกินอย่างเดียวเด้นี่
เป็นจั่งใดบัด ลงตัวแล้วบาด แต่สิตักใส่ถ้วยกันเด้ ตักใส่จานกันได้บัด
โอ้ย มะเขือมันสุกขึ้นมากัน ไว้ถ่า ไว้มาขังไว้กินจ่อย
ตามนั้นแหละครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันตอนต่อไป ว่าสิเป็นจั่งใด ตอนลงจานพุ้นละ ครับผม
เนาะ กินเนี่ย เอา มา บ่ได้เด้ บ่ได้เด้
คนว่าบ่เอาเข้าว่าซั่นน่ะ มา เดี๋ยวเองเข้านี่มันเป็นจั่งใด เอาพี่น้องเนาะ
โอ้ย พอ 28 เดี๋ยว 22 21
คักเลยบัดนี้
ปลามีว่าปลามี
บ่
เอาปลามั้ง
ออกบ่ได้ เขาคุ้ม ออกอยู่บ่
บ่เอาเห็น
บ่ได้ออกหรอก ออก
พี่ออกก่อนเนี่ย พี่ข้าเขาสั่งเนี่ย ดูดน้ำเสียเนี่ย พี่ได้ออกก่อนเขาสั่งแล้ว
มีบ่ได้ เพราะว่า
มันมีนะ ถ้าผู้เหมาอ่ะ
เออ น้ำซุปปอบลูก
เอาโทรศัพท์มาดีกว่า
เดี๋ยวก็มา
โอ้ย ว่าสิกินเมื่อเกินไอ้คนมันเด้อว่าซั่น ออกตามก็ออกตามพูด
มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้มันก็บ่อันนี้นำเพิ่นจักเทื่อนี่
เลขลาวติ
เลขลาวนี่แหม
งวดจะวนไปเท่าไหร่ว่ามันดอก14นี่ ซื้อ10 บาทโว้ย
โอ้
อันนั้นซื้อ10
อืม
โอ้ย40นี่ดอก
4004
ผัดกบ เอาครับแล้วนะครับพี่น้อง ลงไปสุโขสุขคน ผัดกบเข้าแซ่บเรื่อง
ทุกคน ตัวสองตัว
สาม ข้าวมันต้องกับแจ่มอย่างเดียว อะไรครับเด้อไปเป็นไป ผัดกะเพรากบพูดนะ แบบแซ่บ ที่เรา ขาดน้ำจิ้ม สวัสดีครับดีๆไม่ให้ทุกคนเนี่ย
เน่า
มองมันครับ
ร้านค้าครับ
แม่ค้ากับบ่มา
ไป พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็มาดอกเพราะว่ารับอยู่อันใกล้ๆนี่
เราเป็นเราเป็นหน่อย
รับไปนี่
หัวคน
แฟนเพิ่น
เด็กไม่ยังมีศูนย์ยังมีศูนย์มาถือรถ
แมวกลางเลย บ่
แมวกินหมดแล้ว
ผมเป็นแมว
เพิ่นบ่กินข้าว มีแต่เจ้าภาพกิน
เอาเจ้าภาพกินโลด
แล้วแขกบ่กินข้าว
บ่
นะ เดี๋ยวจัดเอง
เดี๋ยวมันขาดช่วงนี้
เต็มยศเลยมันเนี่ย
ว่า
แกะมาเฮ้ย ถอดทั้งชุดเลย <laughs> จู่โจมไม่เดียวเลย
จู่โจมเนาะ
นี่ยังเบียร์ก็เรา กินแล้วนะ มันขาดช่วงเจ้าภาพบ่อยู่ โอ้ย เจ้า <laughs> ลูกค้า โอ้ย
ของร้านบ่อยู่ โอ้ย ผมบ่ได้กินเข้มนะ บางๆ
ไปเข้าหนึ่งแล้ว
วันนี้มันมีแต่โซดา <laughs> กินน้ำได้
ไปซื้อขวดใหญ่ไว้ ขวดใหญ่ไว้
มาแล้วคน
มาพอดี
ดู
เอาไว้
นี่
เอาข้อ
เดี๋ยวมันแหลกเลย
มันบ่แม่นดอก มันตั๋วกันตัวนี้ กบใส่มีก้าง
กบมีก้าง
มีแต่กระดูกตัว
แม่งมันขาด ไม่ยำก็ ซื้อขวดหน่อยก็แม่นแล้วเจ้า
ถามคนในพวกนี้เนาะ
บัก
นี่แต่ขวดน้อยครับ
ขวดน้อยมาห้าขวดก็บอกว่า
บ่รู้ว่าสองขวดแล้วยังไม่มีคนกินนะ
สั่งมา จะบ่กินน้ำอีหลีเนี่ย
ลืมสม คนหยุดงานทุกที เมื่อไหร่
โอ้ย บ่เคยกินบ่เข้าอีก
ให้กินแน่พุ่นนะ
มันคนละสามขวด
นี่ครับ ทีมงาน โอ้ ไหลเอาเนาะ
ซื้อ
เอ้ย กินจังไงมันจึงสิเหลือครับพี่น้อง จงไว้แต่แก้มเนี่ย ขายก็รถ
หาน้ำบ่
ขาน้ำนี่
อยู่ในเกียบเนี่ย
ขาน้ำมันอยู่เลย
บ่สนใจคุณนำมืออย่างผม
เอาเลย
ข่อยเฮ็ดงาน ข่อยบ่ออกมากินนี่นะ แล้วหมู่ข่อยเฮ็ดของหลาย มันก็เลยเฮ็ดงาน ข่อยจะยืนน่ะ ข่อยบ่ได้ออกแล้วมัน เนี่ยข่อยเฮ็ดงาน ข่อยบ่ งานคืองานนะ
เออ น้ำย่ำเฮ็ดงานไผสิกินเนาะ ก็ออกเลิกงานตัวเขามากิน
บ่ หมู่ก็อยาก ไอ้มันจะโบกจะข้าวมากินก่อนน่ะ มันกินบ่ได้ มันคามือเลยเฮ็ดงานเนาะ
มันติดมือ ติดมือ งานติดมือ โอ้ย ตอนงาม
เกิดมาบ่เคยกินบ่ข้าว
กินได้บ่นะ
สังเกต
เสียดายเขา
สังเกตเสียรถตะกี้หลวมทั้งมือแน่น
มันสิซ้ำผมบ่เนี่ย เขาน่ะ มันสิซ้ำผมบ่เนี่ย
ตะกี้หลวม โอ้ย ตะกี้หลวมทั้งมือแน่นแล้ว
เขายังจะแซ่บอยู่จังวะ มาม่าก็กินหมดเทื่อละสองห่อ ยังบ่อิ่มอยู่ กินน้ำรองลง
โอ้ย ข่อยจำ ข่อยนึกออกแล้ว มิตซูบ่ได้ไล่ตูดกูมา ดีไม่เดียวคือมาจอดเขาดี มันคือ
จอดได้ดี ดีโพด
ถามเนี่ยจะอยู่เหมือนว่า เอ้า หัวหน้าไปไหนล่ะ มันไปกับลูกมันสองคน ไม่ได้มา ยังไม่เลิกงานเลย อะไรมันวาง
ลาว
โอ้ย ขวดไหนล่ะบัดนี้ ขวดเฮา
นี่เด้
ขนาดมันเกิน 2 ทุ่มครึ่งเลยมา
แม่น
มันก็เลยขายดีเหรอเนี่ย จัดงาน จัดลอยกระทงแล้ว ไปมื้อเดียวจัดถนนคนเดินอีสาน
โอ้
หาเงินเห็นจังได๋สิไปหาเงินไปซื้อของกันหรอก
เมียนอยู่เมืองแล้วเนาะ มันก็
จัดเอาเงินมา บ่มีเงินซื้อหรอก ไอ้พวกขายอยู่หั่นน่ะ ค่าที่มื้อละ 500 มื้อละพัน ตาย ซุมตลาดนัดไปได้ซ้ำเก่า
เอาครับผม พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ กินไปคุยไปว่างั้นนี่ กับอันทีมงาน
ยังอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
โน ไอ้ทีมงานอยู่บ่ได้แล้วว่าซั่น ว่า
มันสิเดือด มันสิ
มันขาดช่วงว่าซั่น ไปหาของแล้ว
ช่วงของขาด
พุ่นกับอันเรียดไอ้ขายลูกชิ้นมันก็มาฮอดแล้ว
พุ่น ครับผม กำลังเล่นยาครับ
<laughs> กำลังเสพ กำลังสิต่อเสพ กำลังพันอยู่ เอา
15 บาท
ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแนะนำนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ
ลบ